ตื่นมาให้กับไจตนย์ FM91 Trafficpro
ตื่นมาให้สวัสดีค่ะมาแล้วนะคะวันนี้คุยกันต่อแบ่งปันกันต่อสิ่งที่ได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังได้มีประสบการณ์แบ่งปันกัน คุณอยากจะแบ่งปันกันก็ยินดีเลยนะคะมีหลายท่านที่แบ่งปันเข้ามาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวบางท่านก็มีถามคำถามกันเข้ามาบ้างนะคะและพอดีเลยวันนี้พูดถึงเรื่องความซื่อตรงเนี่ยนะคะก็คือเราคุยกันไว้ตั้งแต่ เนี่ยเดือนนี้เดือนของพ่อเดือนธันวาคมเราก็เลยคุยกันเรื่องทศพิธราชธรรมนะคะเราเริ่มมาตั้งแต่วันที่1ธันวาคมแล้วนะคะในเรื่องของคุณธรรมในเรื่องของธรรมะ10ประการนี้นะคะก็มีคุณผู้ฟัง inbox เข้ามาในเพจไจตนย์ Channel เนี่ยนะคะถามว่าซื่อแล้วได้อะไร เป็นคำถามที่ดีมากเป็นคำถามที่ เนาะเป็นคำถามที่ชวนค้นหาคนตอบก็มาชวนค้นหาคนถามก็มาชวนค้นหาว่าซื่อแล้วได้อะไร เพราะในยุคปัจจุบันเป็นยุคของการแข่งขันเป็นยุคที่บางทีเนี่ยถ้าเราลองค้นเรื่องราว ดูเนี่ยนะคะในยุคนี้คนเรามีนะแบบเนี้ย ก็คือ พูดอย่างที่มันไม่จริงเลยอ่ะ พูดอย่างไม่จริงที่ไม่จริงเลยอ่ะ ได้ยินได้ฟังมาแบบนึงแล้วพูดอีกแบบนึง ทำอีกแบบนึงแล้ว เนี่ยอย่างเช่นสมมติว่าตัวเองทำแบบนึงแต่ไปพูดอีกแบบนึงได้ยินมาแบบนึง แล้วก็ไปพูดอีกแบบนึงคือพลิก อ่ะจาก เรื่องเท็จกลายเป็นเรื่องจริงจากเรื่องจริงกลายเป็นเรื่องเท็จอันนี้มันก็คือความไม่ซื่อนะไม่ซื่อตรงอยู่แล้วล่ะจริงๆแล้วความซื่อสัตย์ มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยคนทำเป็นที่เป็นคนทำที่เราทำเรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้ก็คือเราไม่มีอะไรที่มาเป็นเครื่องขัดข้องในใจเราเราไม่ติดขัดอะไรกับใครเพราะสิ่งที่เราพูดไป เราไม่ได้พูดไม่จริงเราไม่ได้ไม่ซื่อเราทำไปด้วยความ ไม่ซื่อตรง เราทำอย่างบริสุทธิ์ใจเนี่ยคนที่ทำอะไรตามสิ่งที่เรียกว่าความบริสุทธิ์ใจ ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยมันสบายใจและระดับแรกนะคะอันดับแรกเรารู้ว่าเราไม่ได้ไปให้ร้ายว่าร้ายหรือคิดทำร้ายใครด้วยความไม่ซื่อตรง ไม่ สามารถที่จะบอกได้พูดตอนไหนก็ได้และสามารถที่จะนับถือตัวเองได้ให้ความเคารพตัวเองไหว้ตัวเองและด้วยซ้ำไปนะคะความซื่อตรงความสุจริตความไม่หลอกลวงทำเองได้เองทำก่อนได้ก่อนนะคะแล้วทีนี้มันก็แผ่ออกไปอยู่ สู่ผู้คนที่อยู่ในสังคมมันเป็นเรื่องที่ ในพุทธศาสนาเนี่ยเน้นเรื่องของใจ เรื่องของการฝึกใจ ใจหรือว่าจิตที่ฝึกแล้วเนี่ยนำสุขมาให้ หรือบางคนเติมคำว่าดีเข้าไปก็มันก็ชัดเจนมากขึ้น จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ เมื่อมันฝึกดีเนี่ยเราพร้อมที่จะเผชิญกับทุกเรื่อง เรื่องราวต่างๆที่มาผ่านเข้ามาในชีวิตเราพร้อมที่จะเจอนะคะ แล้วมันก็จะเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ เป็นชีวิตที่มีความสุข ไม่ต้องเป็นแบก เรื่องโกหกหลอกลวงเอาไว้ คนที่โกหกหลอกลวง ไม่จริงไม่ซื่อตรงเนี่ยแบกหนักนะคะ เพราะพูดทีไรมันไม่ตรงทุกที <laughs> ทำทีไรมันไม่ตรงทุกทีเนี่ยมันเบี้ยวเบี้ยวบิดบิด มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยชวนกันว่าถ้ามีคุณธรรม มีธรรมะประจำใจ ซึ่งเราจะได้เห็นได้ยินได้ฟังได้รับรู้มาโดยตลอดว่าพ่อ ทำสิ่งนี้ พ่อมีธรรมะสิ่งนี้ ธรรมะนี้อยู่ในใจตลอดมา ตลอดพระชนชีพของพระองค์ ตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชย์ ทรงมีธรรมะที่เป็นเยี่ยงอย่าง เป็นตัวอย่างที่ดีต่อผู้คนทั้งหลายต่อพระสกนิกรทั้งหลายของพระองค์ท่านนะคะ เราก็เลยมาชวนกันแบ่งปันว่าเดือนนี้เป็นเดือนของพ่อ เราก็เลยนำธรรมะของพ่อมาแบ่งปันกันในเวลานี้ของเราตื่นมาให้กับไจตนะ วันนี้แบ่งปันเท่านี้นะคะ วันพรุ่งนี้เรากลับมาใหม่ที่นี่เหมือนเดิม แล้วพบกันสวัสดีค่ะ